สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้พุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า วันนี้ถือเป็นวันเพ็ญพุธโดยเฉพาะเป็นประเพณีตักบาตรพระอุปคุตสำหรับภาคกลางนะครับ วันนี้จัดเป็นวันธงชัยและเป็นวันมะเสงไม่ถูกกับกุล เหมาะสำหรับการทำงานมงคล การออกร้าน การเปิดร้าน การขึ้นบ้านใหม่รวมไปถึงงานมงคลทุกประเภทครับ เวลามงคลวันนี้คือ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ สีมงคลวันนี้คือสีเขียว มีความหมายถึงการพบปะผู้คน ความราบรื่นในการเจรจาสีดำส่งพลังที่ดีในเรื่องของการเงินและดึงดูดโชคลาภ สีแดงความหมายถึงพลังแห่งการต่อสู้และสุขภาพที่ดี เฮงยืนหนึ่งวันนี้ได้แก่คุณที่เกิดในปีวอก ปีระกา และปีฉลูครับ คนที่เกิดในปีวอกเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการติดต่อสื่อสารการประสานงานและการเดินทางครับ คุณที่เกิดในปีฉลูโดดเด่นในเรื่องของการงาน ชะตาฟ้าเปิดมีโอกาสใหม่ๆในการงาน ระมัดระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูก คุณที่เกิดในปีระกาเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสดีในการขยับขยายงาน การเลื่อนตำแหน่ง คุณที่เกิดปีกุลต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความต้องดูให้รอบคอบ คุณที่เกิดในปีขานต้องระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้าง ความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้ง ถอยหลังคนละก้าว ฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า รวยให้ทันยุคลุกให้ทันเกมกับฮวงจุ้ย ห้าจี วันนี้เรื่องของโต๊ะทำงานครับ สัปดาห์ที่แล้วพูดถึงเรื่องของห้องทำงานไปแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโต๊ะทำงานกันครับ โต๊ะทำงานที่ดีนั้นความกว้างคูณยาวจะต้องได้ความยาวที่เป็นสัดส่วนที่เป็นมงคลหรือเป็นสิริมงคลตามความหมายที่ดีที่แตกต่างกันไป เรื่องการเงิน เรื่องของบุคคล การบริหารงาน ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง โต๊ะทำงานที่ดีนั้นจะต้องมั่นคงแข็งแรง และที่สำคัญสามารถทำได้จากวัสดุที่หลากหลายประเภท ตามธาตุของตัวเรา นั่นก็คือธาตุที่ส่งเสริมกันนะครับ ไม้ ไฟ ดิน ทอง และธาตุน้ำนั่นเองครับ พรุ่งนี้เรากลับมาพบกับเช็กดวงยืนหนึ่ง ในข่าวเช้า Good Morning Thailand หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย พี ที Max Card Max มี มูให้เต็มแม็ก